สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม popsia เตี้ยลืมแก่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เมืองนะ อันนี้เมืองอะไรนะจำไม่ได้เราจะวิ่งเรากันเมืองไปมะริดอันนี้เมืองอะไรครับ
ตะนาวศรี
ตะนาวศรีเนาะอ๋อเป็นเมืองตะนาวศรีนะครับก็เป็นเมืองที่เลียบแม่น้ำตะนาวศรีนะครับตะนาวศรีจะมี เส้นทางแม่น้ำที่เรียบทางเมืองอยู่ นะครับอันนี้รถตู้ของเรานะครับที่เดินทางมาที่นี่ ก็จอดแวะรับประทานอาหารครับ sumitjo ทานเปล่าวันนี้ หิวยัง
เอาเลยเอาเลย
นะหรือทานไหม กินใช่ไหมเอาอะไรดี ก็ มีไก่ฮะ ไก่แกงอังเลล่ะมีไก่มีกุ้งเหรอวะกุ้งมีไหม เอากุ้งไหม
做这个那个。
เอา ไม่มี ไม่เอาอะไรดี เอา
做那个来哟。
กา
谁？那么我
อ่ะ
啊，
อ่า
我就吃的不？我就吃的。
เราสั่ง ไก่ผมจำไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะเคยมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> ลืมสา ไก่
กินเบียร์ อ๋อกินเบียร์ไม่ใช่น้ำแข็ง
หมูจะไปกินที่นี่ครับหมูที่นี่มัน
อันนี้สั่งเป็นกลับวะ
ที่เขาสั่งค่อยแยกมาให้เรา
ได้ได้ แล้วเอา
อ่า อ่า ก็
他的
แล้วก็ มาดูทีครับผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนี่ยได้หมูสามชั้นนะ นี่ปลา
มีเชแม่ตา
อุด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  หมู เดี๋ยวบอกไงในหมู
อันนู้นหมู
อันนี้หมู อันนี้หมูรู้เลยแต่ อันนี้หมูสามชั้นที่กูเนื้อหมูไงหมูนี่ไม่อร่อยอ่ะหมูพม่าไม่อร่อยมันหมูมันเหนียวแล้วหมูมันสั่ง
หมูป่า
ไก่ก็โอเคอยู่ อย่างนี้อันนี้เนื้อหรือเปล่านะอ่ะอันนี้แล้วกัน หรือปลาดีวะอ่ะปลาดีมั้ง นี่นะอ่ะ อ่ะโอเค
ดาเยดาเยดาเย
นี่อันนี้แล้วก็ไปละ แล้วก็อันนี้ แล้วก็อะไรแย่แล้ว แล้วก็ ไก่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  แล้วก็ โอเคโอเค อันนี้นี่โนโน
โนโน
โอเค
ดา
เนี่ยนะ
เอามี
โนโน
โน ดัก
สอง เฮ้ย นั่น โต๊ะไหน โต๊ะนี้
นั่ง
ทานอะไรกันครับ
กินอะไรกิน สั่งลาบหมูมา
ลาบหมูนะ โอ้ยล่วง อย่าล่วงนะฮะ ถอยมา
ใช่ตะนาวศรีเหรอ
ตะนาวศรี
ตะนาวศรีใกล้ถึงมะริดแล้ว
ใกล้ น่าจะประมาณชั่วโมง
มี GPS เหรอ GPS มีอ่ะ
อืม กูเกิล
ที่มีโทรศัพท์มีสัญญาณแล้วมั้งนะใหญ่
สวัสดีครับ
มีไหม
เดี๋ยวเรามาทานอาหารนะครับมีกุ้งนะฮะเดี๋ยวผมสั่งมามีกุ้งนะครับ แล้วตะกออีก อันนี้ผมไม่ทราบว่าปลาก็สั่งปลามานะครับแล้วก็หมู นะฮะ หมูกุ้งนะ3 อย่าง
ตอนนี้
ตะนาวศรี มะริด ไม่ยิก นิดเดียว
สีน้ำเงินนั่นทะเลเหรอ
อะไร
ทะเล
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ ตะนาวศรี